ประพฤตินตนให้ดีงามม,มีหลักอยู่ห้าประการข้อแรกห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้ใดเพราะมันก็กลัวความตายเหมือนกับเจ้าเมื่อหยุดพรากชีวิตเจ้าจะพบความเจริญและการยอมรับในตัวเองของเจ้าเองข้อสองห้ามรักย์ผู้อื่น จงเข้มแข็งมากกว่าที่จะอ่อนแอนข้อสามห้ามทำผิดเรื่องชู้สาวจงซื่อสัตย์ต่อภรรยาของตนเอง,งข้อสี่ห้ามพูดบทมดเท็จจงอย่าพูดอะไรที่เสนอความจริงที่ต่างออกไปข้อห้าห้ามเสพติดของมึนเมาทั้งหลาย ผลทางของข้าง่ายแค่นี้แต่ทำได้ยากนะ